กาญจนบุรี จังหวัดที่อุดมไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำและธรรมชาติที่งดงาม สถานที่ท่องเที่ยวอันศักดิ์สิทธิ์ จุดเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ พร้อมให้เราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการท่องเที่ยวที่แตกต่างจากเดิม และวันนี้ธัญญาและขบวนรถพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวทั่วไทย โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมที่จะออกเดินทาง One Day Trip กรุงเทพ กาญจนบุรี กับรถไฟที่มีชื่อว่า SRT Royal Blossom ทริปที่จะมาเปลี่ยนวันเสาร์วันอาทิตย์ ให้กลายเป็นวันหยุดที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป รถไฟขบวน SRT Royal Blossom มีความคลาสสิกที่โดดเด่น โดยสีภายนอกจะเป็นเฉดสีแดงเชอรี่คาดทอง สื่อถึงความเป็นสีของกลีบดอกไม้ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของขบวนนี้ การตกแต่งภายในดูหรูหรา ด้วยลายไม้สีเบจ ที่นั่งกว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยอย่างครบครัน และห้องส่วนตัวรองรับผู้ที่มาเที่ยวแบบเป็นกรุ๊ป สี่ถึงหก คนด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าทริปนี้เป็นทริปที่ธัญญาตั้งใจจะมามาก เพราะว่ามันเป็นทริปที่คุ้มค่า ราคาก็ดีงามมากนะคะ ได้นั่งรถไฟเก๋ๆไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะ โดยที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาดูแลหมดเลยนะคะ โดยโปรแกรมการเดินทางและการท่องเที่ยวสำหรับทริปนี้ เขาเปิดให้เรามาลงทะเบียนเอาตั๋วตั้งแต่ตีห้าครึ่งของวันเดินทาง จากนั้นรถไฟก็จะเริ่มเคลื่อนขบวนออกเดินทางจากสถานีหัวลำโพงในเวลาหกโมงเช้าค่ะ แล้วรถไฟจะไปหยุดที่จุดแรกนะคะ ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งจุดนี้นับว่าเป็นไฮไลท์ที่ใครจะมาเที่ยวที่กาญจนบุรีไม่ควรพลาด เพราะสะพานแห่งนี้ถือเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถูกสร้างขึ้นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง และยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปลงโซเชียลเก๋ๆกันนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ออกเดินทางต่อโดยรถไฟไปยังจุดท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งก็คือถ้ำกระแสค่ะ ซึ่งในระหว่างการเดินทาง รถไฟก็จะวิ่งผ่านโค้งประวัติศาสตร์สำคัญ ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเชลยศึกพันธมิตร จุดนี้นับว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดจุดหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายมรณะสายนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้ำกระแสแห่งนี้มีความสำคัญ คือเคยเป็นที่พักของเชลยศึก เมื่อครั้งสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะจากไทยไปพม่านั่นเองค่ะ จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังสถานีกาญจนบุรี ซึ่งพอมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะต้องลงจากรถไฟแล้วก็ไปขึ้นรถบัสปรับอากาศ เพื่อเดินทางต่อไปยังร้านอาหารแพหน้าเมือง เมื่อมาถึงจุดลงรถบัส เขาก็จะพาเราลงแพและพาเราล่องแพพร้อมกับรับประทานอาหารกลางวันแสนอร่อย ระหว่างทางที่เราได้ล่องแพไปตามแม่น้ำนะคะ ก็จะผ่านจุดท่องเที่ยวจุดแรกก็คือสกายวอล์กแม่กลองสองแควแลนด์มาร์คสำคัญที่ไม่ควรพลาดค่ะ โดยที่นี่จะมีทางเดินเป็นกระจกใสทอดยาวไปตามริมแม่น้ำแควใหญ่ ระยะทางยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มองเห็นวิวอันสวยงามได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ วัดมหายานจีนนิกาย ที่สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง แกะสลักลงสีแบบสถาปัตยกรรมจีน ซึ่งมีความประณีตและงดงามอย่างมาก นอกจากได้ชมความงดงามของงานแกะสลักไม้แล้วนะคะ เรายังได้มากราบไหว้ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือองค์ใหญ่ ที่แกะสลักด้วยไม้ที่มีความสูงถึง สิบสอง เมตร รวมทั้งยังได้สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆ ที่แกะสลักจากไม้หอมอีกกว่า หนึ่งร้อย ปางด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นที่เที่ยวที่สุดท้ายของทริปนี้นะคะ นั่นก็คือวัดถ้ำพุว่า โดยวัดแห่งนี้นะคะ ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ขึ้น ภายในถ้ำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีหินงอก หินย้อย อยู่ตามธรรมชาติ สำหรับใครนะคะที่ได้ชมทริปนั่งรถไฟขบวนพิเศษ SRT Royal Blossom นะคะ ท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีในครั้งนี้แล้วอยากที่จะตามรอยธัญญาไปบ้าง สามารถที่จะซื้อตั๋วเดินทางได้ทุกวันนะคะ ที่สถานีรถไฟทุกแห่ง หรือสามารถซื้อผ่านระบบ D-Ticket ก็ได้นะคะ ในราคาสุดคุ้มเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น บอกเลยนะว่าห้ามช้านะคะ เพราะว่าตั๋วเต็มเร็วมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังสงสัยว่าจะซื้อตั๋วยังไง มีทริปท่องเที่ยวที่ไหนบ้างวันไหนบ้างนะคะ โทรไปที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ทริปหน้ามีต่อแน่นอนค่ะ แต่จะเป็นที่ไหน จังหวัดอะไร รถไฟขบวนไหน เอาไว้มาอัปเดตคราวหน้าให้ทราบกันนะคะ